ทอดสดอยู่นะคะ ก็เรียนเชิญทุกท่านค่ะ แสดงความคิดเห็นผ่าน Facebook นะคะ
ครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์สำหรับช่องทาง
ชุดที่3เราเอาศักยภาพอะไรออกมาขออนุญาตเป็นเรื่องที่1ซะก่อนเคล็ดลับชุดที่1ก็คือคนคิดเคลื่อน เราจะเริ่มต้นต้องเริ่มต้นจากคนซะก่อนคนคือปัจจัยที่สำคัญที่สุด มีคนคนเหล่านี้ไม่ใช่คนทั่วไปหากแต่คนที่ต้องมีความมุ่งมั่น
คำถามใหญ่ๆคือทำไมต้อง change ผมอยากเรียนว่าผมตอนนี้ก็อายุ 64 ปี ตั้งแต่เกิดมา 64 ปีเนี่ย ครั้งนี้ เวลานี้ เป็นครั้งที่ผมต้องยอมรับกับตัวเองว่า มองไม่เห็นทางออกจริงๆ ทั้งสำหรับตัวเอง ครอบครัว สังคม ประเทศชาตินะฮะ ทั้งที่เมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมายังรู้สึกว่าไม่รู้ร้อนรู้หนาว ยังรู้สึกว่าพอที่จะ ปรับปรุงประคองตัวเองไปได้ วันนี้เราเห็นเงินคงคลังร่อยหรอมากขึ้นเรื่อยๆหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นเกือบชนเพดาน หนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นมากกว่าครั้งใดๆในประวัติศาสตร์ NPL กำลังจะทะลุประหลอดจุดแตกในช่วงระยะเวลาไม่นานนี้ กิจการต่างๆปิดกิจการชนิดที่หลายๆกิจการที่